สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและรับชม คลิปนี้จะมาตามความฝันต่องวดของพ่อเริ่มนะคะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขพ่อเฮาเป็นที่น่าเสียดายค่ะคุณผู้ชม พ่อเฮาจัดให้นะคะ เทิงโค้งสุดท้ายเลยนะคะ 00 คุณผู้ชม ไปออกออมสินตรงๆเลยนะคะสำหรับฝันแรกพอเฮาไปเที่ยวลาวพัฒนาเทิงสองรอบนะคะ รัฐบาลไทยมีเลขเก้ามาขัดน้ำชม53ตัวนี้นะคะ เลขออก9593นะคะ เสียดายคักน้ำชมอ้าวงวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะสำหรับความฝันพ่อเริ่ม เพราะว่าความฝันพ่อเริ่มเพิ่นเป็นคนที่ฝันแม่นนะคะ ตามมาให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่าสำหรับหวยรัฐบาลไทยนำชมเพื่อจะแมนเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันกับพ่อเฮานะคะพ่อเฮางวดนี้นะคะ เพิ่นฝันดีฝันเด็ดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันเกี่ยวกับรถนะคะ รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นนำชมพ่อเฮาบอกว่าฝันเกี่ยวย่ามใดมาย่ามนั้นนะคะ และก็ไปเที่ยวรัฐบาลลาวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความฝันพ่อเฮางวดนี้น้ำชม มื้อนี้บ่แน่อาจจะไปเที่ยวอีกมื้อที่สองก็เป็นได้นะคะ เอาให้ซีเฟนช่องพิจารณาก่อนนะคะสำหรับเลขความฝันพ่อเริ่มนะคะผู้ชมแต่ที่แน่ๆพ่อเฮาบอกว่าโตนี้นะคะพ่อเฮากับมักคือกันน้ำชม เพื่อจะไปฮอดรัฐบาลไทยอีกนะคะ จะได้เป็นแนวความฝันจังใดแบบใดให้ซีเฟนช่องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักชอบก็จังจัดนะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮานะคะ ให้พ่อเฮาเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ โอ้สวัสดีค่ะพ่อเริ่ม
เออ
โอ้ยพ่อเริ่ม เป็นไดได้ข่าวว่าฝันดีแล้วเมื่อกี้โทษจอบแม่ตินได้นี่แม่ตินว่าพ่อเริ่มฝันดีแล้วโทรหาเราหาเราโหลดว่าซั่นโอ้ยงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเริ่ม00ไปออกออมสินได้พ่อเริ่มงวดที่ผ่านมาไหมโอ้ย
เออ มันจะบอกเลยใช่จริงๆบอกว่ามันจริง
เออ เฮาเลขไทยบัด53เนาะพ่อเริ่ม53บัดเอามันเอาเก่ามาขันเนาะงวดบางยาเนาะ593แหมโอ้ยจังว่าบัดเลขเล่าเราไปทั้งสองงวดเลยเนาะพ่อเริ่มเนาะเอาบ่ยอมแพ้งวดนี้ตามต่อเป็นจังไดพ่อเริ่ม ได้ข่าวว่าฝันดีต่องวดแล้ว
ฝันแล้วมันออกมันฝันว่าที่รถคันรถขี่นี่แล้ว
โอ้ค่ะ
ฝันว่าเขามันหักข้างขวามันหัก
โอ้ค่ะ
แต่ว่า มันออกเลขเล่ากันเนี่ยที่สี่หรอกเลขเล่าออกก่อนละเอียด
โอ้ค่ะห่วย
เดี๋ยวแต่ 78แล้วก็ซื้ออยู่บ่นี่ซื้อ78เลยไม่เสียมันอยู่เลยเลยสิซื้อไว้อยู่
อ๋อ ค่ะโอ้ยพ่อเริ่มฝันยามใดนี่ไปเที่ยวลาวก่อนตลอดเนาะพ่อเริ่มเนาะ แต่ว่าสิไป ฝันมื้อใดนี่พ่อเริ่มวันผ่านนี่บ่
คือว่าฝันขึ้นว่านขึ้นก่อนฝันวาน เราขั้นเราค่อยขี่นี่แหละ
อ๋อค่ะ อัน
เลย ว่าสิซื้อเลขเล่าเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เมื่อคืนก่อนหมวนจันทร์วันยังเลย ยังในโทรศัพท์ผมมีโทรชื่อก็ได้บาน
อืมค่ะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อ
อ๋องวดที่ผ่านมาที่ออก 14นี่แม่นบ่พ่อเริ่ม
ก็เลยบอก ฮะ
งวดที่ผ่านมากับวันพุธนี่ตัวเนาะที่ออก14เนาะ
แม่นเลยวันพุธอยู่แล้ววันศุกร์นี่วันศุกร์เนาะ
อืม แม่นแม่นแม่นอ๋อแสดงว่าฝันกลางคืนวันอังคารเลยแม่นบ่พ่อเริ่ม
วันศุกร์ แม่น
อืม
แต่ว่าซื้อเขียนไว้ชื่อเลขรถตัวเองแล้วมัน7814เนาะก็เขียนเอาไว้กูโตเลย
อ๋อ ทะเบียนรถพ่อเริ่มเนาะค่ะ พ่อเริ่มมันเท่าความฝันสั้นๆที่พ่อเริ่ม
แม่นความฝันกับฝันสั่นแหล้ว
ไปจังใดมาจังใดอันมองคาดมองเกียร์หักที่พ่อเริ่ม
บ่นี่แฮนมันนี่นะว่าเขาจับนี่
อ๋อมอง
ทางขวานี่มันทางคันเร่งมันนี่
อ๋อมองคันเร่งหัก
มันหัก แม่น
อ๋อ
พอคันเร่งหัก ก็ตรงกับเลขเล่าพอดีก็เลยมาเขียนชื่อเลขเล่าว่าชื่อเล่าบานนี้ผัดชื่อบ่ได้
ฝันพ่อเริ่ม
มันบ่มีเบอร์โทรโทรศัพท์สิโทรหาชื่อมันบ่ได้ก็ได้
อืม
มันก็เลยมาออก14และเลขล่างในเว็บนั่น
ออกเต็มเต็มเนาะ
บานนี้ก็เหลือมันสิเหลืออยู่นี่แหละเหลือ78กับ81นี่แหละ
ทะเบียนรถอิหยังก็พ่อเริ่ม3 4โตบ่
แม่น7814ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้แต่ว่าคันฟันเกี่ยวยังไงไม่เกี่ยวกันนะ
ทะเบียนรถ 7814เนาะค่ะ โอ
แม่น้
14นี่ออกไปแล้วเรียบร้อยเนาะพ่อเริ่ม
14ออกไปแล้วนี่
บาดนี้
เหลือแต่7เหลือ781นี่แหละ
781เอ้า ถ้าพ่อเริ่มมักชุดใด
78แล้วซื้ออะไร78นี่
ตัด
ก็ซื้อหลายดอกมันบ่มีเงินหลายพอละ ซื้อมาแล้ว
ชื่อ
ต้นเล็กน้อยนี่แหละ
อืมอ๋อพ่อเริ่มเดี๋ยวอันนี้จะลงให้แฟนช่องได้พิจารณาเนาะค่ะสำหรับความฝันพ่อเริ่มนี่มักจะไปเที่ยวต่างประเทศก่อนเนาะพ่อเริ่มแล้วก็ ฝันเป็นไปได้ที่จะไปฮอดรัฐบาลไทยเนาะพ่อเริ่มฝันว่า มองเฮียนมองใกล้ๆมองบิดมือบิดนี่หักเนาะพ่อเริ่มเนาะ รถมอเตอร์ไซค์พ่อเริ่ม
ใส่หมองจับเนี่ยหมองจับคันเร่งมันนี่แหละ นี่หักเลย
อืม หักออกเลยนะคะบาทที่นี่14ตัวนี้ ไปเที่ยวลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาแล้วเนาะค่ะแล้วก็เหลือ3ตัวเนาะพอเริ่มถ้าจัดใส่กันได้เนาะ คือ 781เนาะ
แม่น 781
เอาชุดนี้พอเริ่มคิดว่ามักบ่ถ้ารัฐบาลไทยเฮา
ก็สิซื้อว่าสิซื้อไว้อยู่สิซื้ออยู่อะไรบ้านไทยก็ได้
ตัดเลนก็ได้กลับไปกลับมา ได้814แล้วก็781เนาะพ่อเริ่มแม่นบ่
งวดหนึ่งมันออก ขันงวดมันออก3ตัวตรงๆแล้ว781เลขล่าง
โอ้แม่นแม่นแม่น
เคยออกมาแล้ว781ตรงๆเลย
พอ แม่นแม่น
แต่ว่าแต่งซื้อคือแต่ว่าซื้อขามงวดเนี่ยซื้อแล้ว บาดนี้งวดไม่ออกเขาบ่ได้ซื้อสินะ
ส่วนมาก
เคยออกถือมาแล้ว
ส่วนมากงวดที่ผ่านก็ที่เคยออกคือเพิ่นออกข้ามงวดแม่นบ่พ่อเริ่ม
แม่น แต่ต้องน้ำไว้นะต้องน้ำไว้งวดทั้งงวดสินะคือจะเก่านั่น
บ่เกิน3งวดเนาะพ่อเริ่มเนาะ
แม่น
งวดหนึ่งงวดสองก็ตามไว้แน่เนาะค่ะสำหรับความฝันพ่อเริ่มเนาะ เกี่ยวกับรถนี่มักจะมาเนาะค่ะ เพื่อจะเป็นแนวทางความฝันดีๆเพื่อมา3ตัวอีกเนาะพ่อเริ่มเนาะเป็นไปได้คือกันเนาะค่ะสำหรับรัฐ
ลองเบิ่งกันแล้วหามันมา
แมนอันนี้ก็ตามความฝันกับเพิ่นผู้ฝันแม่นเนาะค่ะฝันเกี่ยวกับรถย่ำใดมาย่ำนั่นเนาะค่ะ เอาพ่อเริ่ม บาดที่นี่ตั้งแต่ต่องวดมาฝันเทื่อเดียวนี่บ่พอ
แม่นพันเดียวเลยพันนั่นน่ะ
ฝันเกี่ยวกับรถ
โอ้ยพ่อ แท้ๆทำนี่ก็ได้แพ้ควายสิลงเขาแพ้
ค่ะโอเคขอบคุณพ่อเริ่มด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่คือสรุปนะคะตัวเลขความฝันของพ่อเริ่มงวดวันที่16มิถุนายน2567นะคะงวดนี้พ่อเฮาฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ท่านผู้ชม ฝันเกี่ยวย่ามใดมาย่ามนั้นอีหลีเนาะค่ะสำหรับความฝันพ่อเริ่มเฮาเนาะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาพอเฮาฝันปุ๊บ ออกปั๊บเลยนะคะเลข14ตัวนี้ มาเต็มๆเลยท่านผู้ชมทะเบียนรถเพิ่น7814นะคะ14ตัวนี้มาตรงๆแล้วเนาะค่ะ พอเฮาบอกว่า781ตัวนี้เคยมา3ตัวตรงเนาะค่ะให้ FC แฟนช่องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแอดมินได้ตัดออกมาให้นะคะสำหรับเลข3ตัวก็ได้781แล้วก็814นะคะ ตัด เลข2ตัวเนาะค่ะตัดให้3ชุด3หางคือ78 81แล้วก็14ถ้าผู้ใดมัก ทั้งเบิดเลยนะคะก็จะได้อีก2ชุดคือ84กับ74ท่านผู้ชม พิจารณาเอานะคะเพื่อจะแมนเพื่อจะมาพอเฮาบอกว่า มื้อนี้ก็จะล่องไปเที่ยวต่างประเทศเมืองก่อนนะคะเพราะว่ามันมักจะมาหลายรอบเนาะค่ะสำหรับ เลขลาวพัฒนาท่านผู้ชมแล้วก็หวยรัฐบาลไทยก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อเพื่อจะ แม่นเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันกับพ่อเฮาอีกนะคะ พ่อเริ่มเฮาเป็นคนที่ฝันแม่นสุดๆนำชมแล้วก็ตัวเลขของพ่อเฮามักจะแตก3ตัว ตรงๆนะคะ แตกดูพร้อมนะคุณผู้ชม งวดนี้มักชอบตัวเลขกับพ่อเฮากะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่16มิถุนายน2567นี้นะคะ คลิปนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะก็ขอให้ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมาในหิ้งปังๆกันสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ